Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some
สวัสดีครับผมนะครับ Drive STP นะผม แล้ววันนี้เราอยู่ยังอยู่ในงาน BmwPerformanceMotors ครับงานตรุษจีนนะครับของวันนี้อ่ะเรามาต่อที่คัน M สองสี่ศูนย์ ไอ นะครับ คันนี้เป็น xDrive ด้วยนะครับผม M สองสี่ศูนย์ ไอ นะครับ แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็มาดูๆแบบนี้นะครับ เป็นน้อง เอ็ม สอง เนาะก็ได้ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วก็เครื่อง หก สูบแถวเรียงศูนย์ หนึ่งร้อย เพียง สี่จุดสาม วินาทีนะครับ กับแรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย ตามที่เราบอกไป มา มาดูนะครับที่ไฟหน้าจะเป็นไฟ Adaptive แอล อี ดี นะครับ สีนี้สีพิเศษสีม่วงเนาะ แล้วก็นี่ครับ โอ้โห ทรง M นะครับ อ่า ดุๆเลย แล้วกล้องรอบคัน แบช M Mac M นะครับ เป็น double spoke ลายด้านๆนะครับผม ยาง P ศูนย์ เนาะ มา นะครับ ก็จะเห็นว่าหลังคานี่หลังคาสลูปนะครับ แล้วก็หางฉลาม ยาวถึงด้านท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นท้ายแบบ เอ็ม สอง เลยนะครับ เป็น เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ อ่า นะครับ ก็เป็นน้อง เอ็ม สอง นั่นเองนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็มีตา ห้าสิบ ปีด้วยในคันที่เรารีวิวเนาะ ออปชั่นเต็มคันนะครับ แล้วก็ตัวท่อไอเสียออกคู่แท้นะ อืม ก็ประมาณนี้เราเคยรีวิวไปแล้วครับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ดูนะครับ มา เดี๋ยวเราไปลอง test drive กันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้ว แล้วยังอยู่กับพี่พัฒน์นะครับ
สวัสดีครับ
พี่พัฒน์นะครับ เซลล์คนดีคนเดิมของเรานะครับ
ตามพี่ไปทุกที่อะเนาะติดเซลล์นะ
<laughs> เออ นี่บอกเลยนะครับ ใครสนใจรถทุกรุ่นนะครับ ติดต่อพี่พัฒน์ได้เลย
เฮ้ยแต่คันนี้พี่ชอบนะจริงๆพี่เป็นคนชอบมากเลย
อืมใช่ไหมครับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ ราคาพอๆกับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ใช่ไหมครับพี่พัฒน์
ใช่
อืม ก็ให้คนเลือกเลยว่าชอบ สอง ประตูหรือ สี่ ประตูนะครับ
ใช่
ก็ออปชันต่างๆ คล้ายๆกันแต่คันเนี้ยจะมีความสปอร์ตกว่าเป็นคูเป้เนาะ เดี๋ยวพี่พัฒน์ระหว่างนี้พี่พัฒน์เล่นออปชันรถนะครับ
ไม่เป็นไรพี่อยากให้ feeling ดีกว่าเพราะว่าน้องไดก็ไม่ค่อยได้ขับ
อ่า
M บ่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคถ้าน้องไดไม่ค่อยได้ขับ M บ่อยวันนี้เอา feeling ไปก่อนเลยนะครับผม
เอา feeling ตอนนี้อยู่โหมด comfort นะครับ โหมด comfort เอาแบบชิวๆก่อน comfort ก่อน
อ่า ชิวๆก่อนแต่เวลาวันนี้อาจจะมีการจำกัดนิดนึงเพราะว่า
อ่า ใช่ครับ
อ่าโชว์รูม Performance วันนี้นะครับจัดงานรถ M คล้ายๆรถ M เป็นตัวเขาเรียกว่าชูโรงเลยเพราะว่าส่วนลดนี่เยอะมากในส่วนรถ M นะครับผมก็ลูกค้าก็มาต่อคิวกันเพราะว่ารถ
ใช่ครับ
M ก็ไม่ได้มี test บ่อยๆพูดง่ายๆเลยแล้วก็
ใช่ ก็ต้องหาโอกาสหน่อยนะครับ
ใช่พอ test แล้วแบบคนไม่เคยคนไม่เคย
หาโอกาสยากมาก
test รถ M เนี่ยพอ test แล้วแบบเฮ้ยราคามีส่วนลดด้วยวันเนี้ย
แบบนี้นะครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าโอเคอะแบบจับต้องได้เลยไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
มีส่วนลดลดแรงๆแบบนี้ ดูนะครับ ผมสับเกียร์ครับ อื้อหือ
พี่ครับ
feeling ก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ
รู้ใช่ไหมครับว่าเราต้องยูเทิร์นตรงไหนโอเค
รู้ครับรู้ โอเค นะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยเราได้มาลองกันนะครับกับ Test Drive M สองสี่ศูนย์ ไอ ตามที่พี่พัดบอกเลยวันนี้งานจะพิเศษนิดนึง เพราะว่าอันนี้จะเป็นคลิปที่สองที่เราลงมาคลิปก่อนอันนี้เราลอง เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ ไปแล้วนะครับ
แต่จริงๆ ไฮไลท์ที่สุดคืออะไรไหมครับ เอ็ม สาม Touring
เอ็ม สาม Touring
แต่ เอ็ม สาม Touring วันนี้คิวยาวมากจนปิดคิวแล้วพี่ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าแต่วันนี้เอาไปกันแง่ก่อนก่อนเลยคือ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอกับ
แล้วก็เอ็มสองสี่ศูนย์
เอ็มสองสี่อ่าใช
ไอถูกต้องค่รับ ดูนะครับ โหมด Comfort
นี่แค่ comfort นะครับ
อือหือดูครับฟังเสียง
อุ้ยน้องไดร้อยห้าสิบแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับ
อือหือ เนี่ยครับ
ยูเทิร์นนะครับอ่า
อืม เป็นไงครับ อันนี้ผมลอง Comfort ให้ทุกคนดูก่อนเพราะว่า
ท่านพี่ว่านะถนนที่เนี่ยจะไม่เหมาะกับเอ่อหมวดสปอร์ตแต่ถ้าน้องไดซื้อไปไว้ระยองเนี่ย
ใช่ โอ้โห
รับรองนะ
<laughs>
บ้านบึงนี่เก็บเรียบมาทุกคันน่ะอ่า
ใช่ เพราะว่า เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับ คันเล็กรอบจัดด้วย เพราะว่าแรงม้าคันนี้นี่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับ อันนี้เรากลับรถขึ้นสะพานไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับผมกับรถ
เดี๋ยวผมรอ ยูเทิร์น ก่อน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดกันบ้างนะครับ อันนี้จะต้องทำเวลาทำรอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก วันนี้ตามที่พัดบอกเลยว่า รถมีให้ test เยอะแต่เด่นๆ มี สาม รุ่นนะครับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ และ เอ็ม สาม Touring
จริงๆมีอีกรุ่นหนึ่งคือ เอ็กซ์ เอ็ม แต่ เอ็กซ์ เอ็มน้องไดเคย
ใช่
test ไปแล้ว
ถูกต้องครับเอ็กซ์
ใช่ครอบครัวน้องไดเคย
เอ็ม
test ไปที่พี่เอาไปไปให้ test ที่งานกอล์ฟนะครับผมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเรา test M ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็น เอ็กซ์ เอ็ม ห้าสิบ อี เราก็ test แล้ว เพราะว่าโอ้วันนี้งานเขาจัดค่อนข้างใหญ่เลยให้ดูด้วย
ซึ่งน้องไดก็ไม่เคยไปที่ไหนใช่ไหมครับว่ามี
ใช่ครับมีเชิดสิงโตให้ดูในวันตรุษจีน
สิงโตแบบใหญ่เข้ามาในในในโชว์รูมเลย
ใช่ ครับ ซึ่ง ซึ่งในงานวันนี้เนี่ยเป็นเชิดสิงโตมาจากทางมาเลเซียเลยนะครับ
ใช่นายใช่นายเป็นคนมาเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าอะไรอาจจะมีแบบว่าธรรมเนียมคือคนจีนหน่อยอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่า
ส่งตรงมาเลย อืม ใช่ครับก็
ก็ก็ดีเนาะเราก็ไม่เคยแบบอะไรอย่าง
เป็นเปิดประสบการณ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับ
เนาะเปิดประสบการณ์ดีสำหรับพี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เหมือนกันเพราะว่าการที่เข้ามาสู่อ่าบ้านใหม่ที่หลังใหญ่กว่าเดิมก็เราก็ต้อง
ครับ
อ่า
ก็จะมีอะไรให้ศึกษามากขึ้นนะครับใหม่ๆขึ้นมา
ใช่ ครับผม
เราก็ตามพี่พัฒมานะครับ พี่พัฒน่ารักมาก มีกิจกรรมอะไรพิเศษชวนเราเสมอนะครับทำให้ทุกคนได้มี
เดี๋ยวต้องเข้าตรงนี้ไหมเนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะเข้าหน้าได้โอเค
อย่างครับอย่าง ยังทำให้เรามีคลิปให้ทุกคนมาดูแบบนี้กับโหมดตอนนี้ครับ Sport Plus ไฟแบงค์ครับ ผมเล่นเกียร์ให้ฟัง อื้อหือลากรอบยาวๆนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้ยินไหม
พี่พูดจริงๆเลยนะว่าเนี่ยเราไม่เจอกันกี่ปีเนี่ยเราขับรถเก่งขึ้นนะเนี่ย
นิดนึงครับ
สมัยก่อนนี่พี่เจอเป็นเด็กนี่ยังต้องให้พี่สอนอยู่เลยนะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าเราก็ได้ประสบการณ์นะครับ
จากพ่อและพี่ตั้มมันเนี่ยดี
จากพ่อ
เอ็น เอ เนี่ย
จากพี่ตั้มนะครับ Bmw Genius ของเรา
Master นะครับ
Master Genius นะครับพี่ตั้มเนาะ อืมฟังเสียงครับ
ระวังนะ
อืมไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไหมว่าผมเสียดายมากแต่ว่ามีเสียงไฟแบ็กตลอดเวลาผมเข้านะครับเพราะเมื่อกี้ผมลักลอบไว้อ่า
อ่าโอเคขับเก่งกว่าพี่แล้วจ
ประมาณห้าสิบคลิปแล้วนะคิรับกับ
ร งๆขับเก่งกว่าพี่แล้ว
อยู่กับพี่พัฒมานะครับโอ้โหห้าสิบคัน ตอนนี้คือคลิปเราก็ เจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับโอ้โหพี่พัฒก็ทำให้เราได้มา
พอเป็นสปอร์ตพัทแล้ว
อืม
รอบต่ำเนี่ยอืดเนาะอืด
ใช่ครับรอบต่ำเขาจะดึง
อ่า ใช่
ดึงรอบไม่เปลี่ยนเกียร์เนี่ย
แล้วก็ต้องบางคนก็จะแบบโอ้แบบทำไม
อ่ะ แบบอุ้ยทำไมกดไม่ค่อยออกแต่ถ้าเรากลับไปบนโหมด
ใช่
comfort นะครับขับในเมืองจะสะดวกขึ้นเขาจะปรับเกียร์ให้เป็นเกียร์สูงๆไว้อ่ะ เสียงจะเบาลงนะครับแต่ว่าขับมันก็จะง่ายขึ้นเนี่ยผมรถติด
อืม
นี่แป๊บเดียวเบรกได้แบบสบายๆนะครับเบรกคันนี้ก็ M Sport คือ
ไม่มีรถจะให้อะไรขับแล้วนี่ต้องขับคันนี้แล้วล่ะอีกหน่อย
เออสงสัยต้องมาขับสิบล้อนะครับดูนะครับ
ระวังเลยทางเข้านะครับ
อือหือบอกเลยครับว่ามันมากๆสำหรับใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มๆผมเคยรีวิวในงานมอเตอร์โชว์ไปนะครับก็ไปหาชมได้เดี๋ยวผมแปะไว้ เนาะ
อ่าโอเค
นะครับก็วันนี้เนี่ย อาจจะรวดรวดเร็วหน่อยนะครับเป็นการ test drive คร่าวๆก็ต้องขอขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับทำให้เราได้มา ชมในวันนี้และขอขอบคุณ Bmw Performance Motor สาขาราชพฤกษ์ด้วยนะครับ
แล้วก็เย็นวันนี้เขาจะมีงานอ่างานตอบแทนอะไรเงี้ยสำหรับลูกค้าที่เป็นรถ
ก็ M ด้วย ใช่ครับ
M นะครับผมอ่า
อื มนะครับ อ่าก็วันนี้ผมกับพี่พัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่ชมครับ